พาไปหาสาวได้ปะสาวแก๊งเองอะได้ปะ
ฮะ
พาไปหาสาวแก๊งเองหน่อยได้ปะ
สาวเหรอ
พอดีว่าพี่อยากมีพรหมลิขิตอะได้ปะ
พี่แค่พี่
นะ
หยินเหรอ
เออถ้าแบบถ้าสมมติว่าเขาแบบตีแพ้พี่อะไรเงี้ย ให้เขาแบบ ทำอะไรก็ได้พี่อย่างหนึ่งได้ปะ
โอ้โ
อุ้ย
โอ
ห
้
เอาไงคือพี่กูอยากเจอน้องหยินอะ
นะเขาอยู่แถวไหนวะ ตอนเนี้ย
อ๋อพี่หยินไม่เข้าครับพี่วันนี้
ไม่เข้าแล้วกิ้วอยากถ่ายรูปในทวิตเตอร์อะไรโอ้โหหลุย
อ๋อใช่เหรอครับพี่
หวงเหรอหรือว่าอะไรห่วงก้างหรือเปล่าห่วงก้างหรือเปล่านี่
น่า น่าจะอยู่แลนด์ป่ะพี่อยู่แลนด์ป่ะ อะไรพี่ผมไม่ได้
ไอหลุยมันชอบน้องหยินนะเว้ยพี่แจ็ค
ใช่เหรอ
ใช่ไอหลุยครั้งหนึ่งมึงเคยชอบน้องหยินใช่ปะ
ไปพี่ผมไอ้นี่ ไม่มีความรัก
ไปเก็บรถดิไปพาให้หลุยพาขับบีเอ็มไปดีกว่าให้หลุยพาไปหาสาวบีเอ็มดีกว่าเอ้ยไปพาไปหาแบบสาวใน
ผมมาเฟีย ได้ครับ
โกหกเอาไปอีก50
แก๊งดีกว่า
เย่
ใบ
ครับ
ไอ้รถมึงแต่งสเกิร์ตเอ้ยสปอยได้ด้วยเหรอวะ
แต่งได้ครับพี่
หลุยรู้มือนะน้อง
มึงเปลี่ยนโมเดลอีกแล้วปะเนี่ย
หลุยไปที่กูมาร์กดิ
อะไรอะไรนะพี่
หลุยไปที่กูมาร์กหลุยไปที่กูมาร์ก
มึงเปลี่ยนโมเดลเหรอ
โมเดลเดิมครับพี่แค่ใส่สปอยเลอร์หลังครับ
หลุยไปที่กูมาร์กเลย
ไม่สวยเลยว่ะถ้ามึงใส่สปอยเลอร์กูว่าไม่กูไม่ค่อยแนะนำให้มึงใส่แล้วจริงๆอะ
ไม่พี่แต่ถ้าถอดแล้วมันรถมัน สะบัดอะ สัมผัสได้ไม่รู้พี่หรือเปล่า
เอาดี
มันเหมือนรถยนต์เนี่ยแต่อ่ะ
เอาดี
ใส่แล้วมันเหมือนแบบรถมัน
เอาดี
ใช่พี่สูงขึ้น
สปอยเลอร์ทำให้รถสะบัดนะพี่แจ็คไม่รู้หรอ
ฟิสิกส์มึงฟิสิกส์ FiveM มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอกฎ
ใช่
เออ
ฟิสิกส์มันอะ
พี่ใช่นี่ไงเนี่ยใช่ป่ะพี่หยินเนี่ย
โอ้เขาไม่ไหวกับพี่หรอกน้องเอาจริงอะ
โอ้ย
ก็ดีแต่ปากแล้วเว้ย
โอ้ย
โดนอุ้มอีกแล้วโดนอุ้มทุกรอบเลย
หมายถึงหลุยนะอะไรอ่ะแล้วคุณเป็นไรอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอา
แล้ว คุณเข้าตู้เอ๋อปะแล้วคุณเข้าตู้เอ๋อปะ
ดูดิดูดิดูดิเสียงเดี๋ยวขึ้นเสียงแล้วดิน้องดูดิเอา
อ้าวแล้วใครพูดเราก่อนนะ
ใครเล้าอะไรครับ
พูดเราแถมไม่รู้ความผิดตัวเองมาเราไม่หยุดเราทุกวันไอ้เรื่องที่ก่อความผิดไว้ไม่เคยขอโทษ
ขอโทษเรื่องอะไรผมทำอะไรผิดอะ
ไม่ได้บอกใครนะ
ผมทำอะไรผิดอะ
โอ้โหยังไม่รู้อีกว่าตัวเองทำอะไรผิดก็แล้วแต่อะ
สังเกตด้วยครับผมเข้าตู้อะแสดงว่าก็ใส่ใจอยู่นะเนี่ย
ก็ใส่ใจดิไม่ใส่ใจจะอยู่ได้ไงอะ
<laughs> หมายถึงไอ้โปโลใช่ใช่ป่ะโปโลมึงใส่ใจพี่นะ
ถามแปลกๆไม่ใส่ใจคุณไงคุณแจ็คกี้
ใช่ใช่พี่ เฮ้ย
<laughs>
หยินตรงไป
เราเยอะขนาดนี้เปิดฟาร์มเลี้ยงสัตว์ไหม
โปโลโปโลโปโล
หยิน
ว่าไงเพื่อน
คนที่หล่อขนาดนี้ผมมาหาคุณนะ
โอ้เขามาเล้าอ่ะดิเขาเล้าไม่หยุดเลยอ่ะ เขาเป็นไรไม่รู้ชอบแกล้งแต่หญิงชอบเล้าแต่หญิงงงจัดเลยพูดจาดีๆไม่เคยเป็น
แล้วแม่งทำเสียงแข็งด้วยครับไม่เข้าใจฮะโปโล
ไม่ได้ทำเสียงแข็งครับอยากให้ทำเสียงแบบอื่นก็เป็นแบบอื่นดิ
เหมือนเจอพวกนักเลงอะนักเลงแบบพวกนักเลงแบบนี้ฮะ พวกนักเลงสตาร์ทาวน์ใช่ไหมไอ้หลุย
แมนแมนเตะบอลปะครับ
ครับพี่
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงแข็งเอาไป50ดีกว่ามั้งนะ
ทำอะไรก็ผิดทำอะไรก็ไม่ได้ผิดในสายตาไปหมด
<laughs> น้อยใจแล้วน่ะไอโปโลน้อยใจไหมอ่ะ
ไว้ใจไหมอ่ะ
อะไรไม่ได้น้อยใจแค่รู้สึกว่าทำอะไรก็ผิดไม่เคยดีอะ
ไอลาเลน
ทำอะไรก็ไม่เคยดี
ดูดิอะไรไอลาเลนมันมาจากเซิร์ฟเดียวกูอะแล้วมันไม่คุยกูเลยดูดิ
ทำอะไรก็ผิด
มันใส่กูใน
ใช่พี่แจ็ค
มันตีกูแล้วมันใส่กูอย่างเดียวเลยมึงดูดิมันด่ากู
เมื่อวานนี้คือผมแบบไม่อยากจะชนพี่ระเบิดไงผมเลยลงไปเล่นกับพี่
ด่ายับเลยปะพี่ด่ายับเลยปะ
<laughs> ส่งมึงชนไม่ระเบิดอยู่แล้วรถมันแข็ง
ดีๆคือเมื่อวานนี่ถ้าผมชนนี่ระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยไม่เคยดีในสายตาใครเลยเว้ย
ใช่ปะอะไรนะลาเลนพูดอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> เอาเดินไปไหนเอาแค่ไม่มีใครคุยด้วยแป๊บเดียวงอนอะไรครับเนี่ยงง
อะไรไม่ได้งอนไม่เคยดีในสายตาใครเลย
โอ้โห
คิดว่าใครจะสงสารแล้วทำเสียงแบบเนี้ย
อะไร งอมอยู่คุณเป็นไรเนี่ยเราไม่เคยดีในสายตาใครเลยเว้ย
เอา
สวย
อันนี้จบการแสดงมาป่ะครับ
อะไร
<laughs>
คือถ้าจะไม่ง้ออะก็ไม่ต้องมาตอกย้ำได้ปะขอร้อง
เฮ้ย
เอา อะไรอ่ะ
ถ้าจะไม่ง้อไม่สนใจไม่มองกันดีๆอ่ะก็ไม่ต้องมาแบบใช้คำพูดไม่ดีด้วยได้ปะ
<laughs> กูผิดอะไรเนี่ยหลุยเคลียร์หน่อยดิคนในแก๊งอ่ะ
พี่ต้องเคลียร์กันว่าพี่เป็นคู่รักกันอะ
ฮะ พี่ว่าไม่น่าใช่นะ
ลุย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 น้องลุยน้องลุย
ครับ
เป็นไรครับอะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
ถามมาได้ว่าเป็นไรแค่นี้ไม่รู้อีกเหรอ แกล้งทุกวันเราทุกวันไม่เคยพูดจาดีๆด้วย
แจ็คกี้ก้าวแจ็คเกดีจา
แค่นี้ยังไม่รู้อีกเหรอ
<laughs> สวยครับพี่ สวยครับพี่ อุ้ย
อุ้ยไม่โดนไม่โดน
อ่อนจัง
อุ้ย เอาว่าพี่อ่อนนะพี่
เขาไม่ง้อกันหรอกครับผู้หญิงอะ
อ่าถ้าตีหยินนะหยินไม่คุยด้วย2 วันโอเคนับเริ่มหนึ่งสอง
เฮ้ย
โอเค
พี่เขาไม่คุยกับพี่2 วันเลยนะ
เดี๋ยวเขาก็คุยเชื่อกูดิ อันนี้คืออันนี้ปะ ตีในแรงกูโดนปรับปะอันนี้แจ้งปะหลุย
ไม่พี่ขับเลยพี่ขับเลย
ไอ้หลุยแอบถ่ายเปล่าพี่ผมว่า
ชัวร์ ส่งแบบส่งวันนี้อยู่แล้วดูดิมันเกียร์ไม่ให้มันถ่ายอยู่แล้วทรงเนี้ย
หลุยมึงแอบถ่ายปะ
ไม่ทาย
มึงทำได้ลงคอเหรอ
ผมไม่ใช่พี่รามผมถ่ายไม่เป็นหรอก
โอ้โห แต่ว่าอย่าไปทำเลยน้องเราหยุดห่างกันสักเดือนหนึ่งได้ปะพี่ว่า
ใช่
ใช่ผม งดตี
พี่แจ๊คขอพูดมาพี่
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เอาไปก่อน5 นาที
หลุยหลุย
ว่าไงพี่
หลุย พี่อยากไปโรงพยาบาลอ่ะพี่เจ็บที่หัวใจมากเลยพี่โดนแกล้งไม่หยุดเลยน้อง
โอ้พี่แจ็ค
พี่ซึมจัดเลยตอนเนี้ย
เจ็บที่หัวใจโรงพยาบาลรักษาไม่หายหรอก
โอ้
พี่พี่กินข้าวไม่ได้พี่นอนไม่หลับเลยตอนเนี้ย
ครับ
บอกนะพี่แจ็คข่มขืนผู้หญิงอะ
ฮะ
ฮะ ไอ้หลุยน้องเบาหลุยเบา
หลุยหลุยน้องหลุย
เอา
ตรงนี้มันถ่ายรูปไม่ได้ใช่ปะโบ
ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่
อ่ะงั้นขอปล้นหน่อย
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยคุณ คุณจะปล้นเราทำไม
ไม่มีเหรียญอุ้มเลยมีแต่เหรียญเอ๋อเนี่ย
อุ้ย
อื้อหือ
โอ้โหแรงมากพี่
โอ้โห ดูดิคำพูดแต่ละอย่างที่ออกจากปากเขาอะโปโล
จีคอยจี
เข้าใจไหม
ทำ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 แบบเนี้ยหยินต้องรู้สึกยังไงวะคำพูดแต่ละอย่างที่ออกมา
คอย มีปืนบวกสี่ได้ยิงบ้างไหมครับเมื่อวานได้เอามันใช้บ้างปะ
อุ้ย
โทษทียิงยางโดนแทบทุกนัดเนาะเผื่อไม่รู้
อุ้ย
อ๋อก็เลยจบเร็วใช่ปะเมื่อคืน เพราะว่าพกปืนออกมา
โปโลหยินไม่ไหวละหยินขอไปร้องไห้แป๊บนึงนะ
เข้าใจเข้าใจ
เป็นไรครับคุณเป็นไรอะ แล้วทำไมคุณไม่กล้าเอานมผงอะเมื่อวานอะ ผมอยากรู้
อะไรใครไม่กล้ากับนมผงคุณได้ฟังจริงปะเนี่ย
ไม่เห็นได้อะไรจากเขาเลย
ใครเขาอยากไปทำร้ายใครเขาอยากไปทำร้ายแก๊งผู้หญิงล่ะ
อ่ะงั้น
แล้วคุณเป็นอะไรกับนมผง ฮะรู้สึกถามจังเลยเป็นห่วงไงหรืออะไร
อุ้ย นี่กูโดนจี้
ก็หยินหยางอะเนาะไม่ใช่สปริงอะเนาะ
โอ้ย สปริงไหนครับ
เอ้าแล้วรถมันเป็นไรมันสับที่นั่งไม่ได้วะ ไม่ก็คุณ
ที่นั่งมันเต็มครับคุณจะสับอะไร
<coughs> ก็คุณสปริงเขาเคยมาถามไงว่าเป็นอะไรกับคุณอะเขาเป็นกิ๊กคุณเปล่า
<coughs> เย็น
ว่าไงเพื่อน เพื่อนว่าไงเพื่อนกูงอมอยู่ว่าไงเพื่อน แป๊บนึงนะขอไปหยิบทิชชู่เช็ดน้ำตาแป๊บ
แพ็คเดียวไม่น่าพอนะครับทั้งสองอัน
มาละ เอาแล้วหยินจะนั่งไปยังไงอะ รถมันเต็มอะ
อะไรครับ ไม่แล้วทำไมคุณไม่ได้อะไรจากเขาเลยอะ ผมอยากรู้อะ
เอ้า ก็ไม่ได้จะเอาอะไรก็เขาไม่ให้ให้ทำไงอะ
เขามีแต่เขาไม่ให้อะ
ไม่อยากทำร้ายแกล้งผู้หญิงด้วยอย่างน้อยได้คำขอโทษก็ยังดีไงแล้วคุณเป็นไรอ่ะคุณดูสนใจเนาะ
อ่ะคุณกล้าคุณกล้าตบกับเขาปะคุณกล้าตบกับเขาปะ
ตบทำไมอ่ะ
เอาผมอยากรู้ว่าคุณกล้าหรือเปล่า
มีอาวุธก็มีจะตบเพื่อ
แบบคุณกล้าแบบจิกหัวตบอะไรอย่างเงี้ยปะ
อาวุธก็มี ไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นอะถ้าต้องทำแบบนั้นอยู่เฉยๆดีกว่า
คุณไม่กล้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่กล้าแค่ไม่ชอบใช้กำลังเว้ย แล้วให้ตบเขาเรื่องอะไรอ่ะ
แล้วมาเว้ยอะไรครับมาวงมาเว้ยอะไรเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะ
เอ้า
เว้ย
เหมือนคุณส่วนตัวเขาเอาง่ายๆแต่ว่าคุณแบบพอจริงคุณก็ไม่กล้าไงใจคุณไม่ได้หรือเปล่า
เว้ย
เออถ้าคุณจะพูดเข้าข้างฝั่งนั้นก็แล้วแต่แต่หยินว่ารู้สึกว่าหยินวินอะจบ
เว้ย
ใช่เหรอ
อืม
วินยังไงครับมอไซค์หรือเปล่า
อะไร เดี๋ยวสรุปคุณยังไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยว่าที่ผ่านมาคุณทำผิดเนี่ย
ผมทำอะไรผิดครับ
หยินเสียงซึมขนาดนี้คือคุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
เป็นไรครับ
ซึมไงซึมโดนรังแกไม่หยุดอะซึม
เอ้า เดี๋ยวเสียงแข็งเดี๋ยวเสียงร้องไห้เป็นไรครับเนี่ย
อะไรก็เสียงซึมตลอดนะ ไม่แล้วหยินจะไปด้วยยังไงอะ รถมันนั่งได้สี่คนนะ
ไอเวอร์เวอร์มึงไปลงมาแบบ
โอ้โห
ไม่ได้เรา
เวอร์เวอร์
<laughs> มึงไล่กันอย่างนี้เลยเหรอ
เวอร์
หลุยก็ไปส่งกูดิ ส่งกูแรงก็หลุย
โอเคไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่รอตรงนี้
พี่แจ็ครอพี่แจ็คพี่แจ็คอยู่นี่แหละพี่แจ็คพี่อยู่นี่แหละพี่
อะไรวะ
เดี๋ยวผมไปส่งน้องก่อนพี่เดี๋ยวพี่อยู่นี่แหละ
<laughs> กูไปส่งเอง
พี่รอแป๊บนึง
ไม่เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นมาฮะไฟแรกอะไรเลยมึงตอบพี่ดิมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ครับพี่
มึงโดนตัวหลุดเหรอ
ไม่รู้ว่าพี่ว่าเป็นยังไงผม
ไม่มึงกับเป็นตัวหลุดเหรอมึงถึงไม่เห็นอะ
ไม่คือผมมาเห็นไฟท์แต่ผมอ่ะไม่รู้ข้อผิดพลาดผมไปอยู่ตอนหลัง ผมโดนประมูลสามสี่คันไล่กดอ่ะ เจอกันพี่ชายพี่แจ๊คไปวีดเลยพี่
เอ้า
ไอ้หรือมันโดนผมเล้าเสียเมื่อวานอะพี่
ใช่เหรอ
มันเนี้ยมันแพ้ไฟปุ๊บมันลง stream มา
<laughs>
<laughs> แต่ผมไม่ได้พูด แม่งช่วยเพื่อนโคตรโหดอะ
ต้องเปิดประตูให้ด้วยไหมครับเนี่ย
เปิดประตูให้หน่อยครับเปิดไม่ได้อะ
แขนด้วนเหรอครับ
อะไรอะเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อืม ไม่คุณก็เปิดเนี่ยเปิดเนี่ยเปิดดิ
ขึ้นเองครับ
เร็ว เออถ้างั้นปล่อยหยินไว้เนี่ยหยินไว้นี่แหละไปเลยไปเลย
เป็นอะไรอะเป็นอะไรคุณคิดว่าทั้งโลกเขาจะตามใจคุณตลอดเวลาเหรอ
ไม่เคยคิดอะว่าคุณไม่เคยตามใจอยู่แล้วไม่เคยคิดแบบนั้นอะ
ก็ดีแล้วครับก็รีบขึ้นมาถ้างั้นอะ
ไม่ไปเลยไปเลยหยินอยู่นี่แหละ ไปเลย โปโลก็ได้โปโลเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมอะเมื่อวานแบบ
<laughs>
เมื่อวานถือปืนจนเจ็บแขนเลยอะ
เมื่อวานโดนปัดปากฉลามปาดนิ้วเพื่อนนิ้วหัก
โอ้โห เออ ไปเลยไปเลยหยินอยู่นี่แหละไปเลยไปเลย
เอาจะขึ้นนั่นน่ะจะขึ้นนั่นน่ะจะขึ้นนั่นน่ะ
ไปเลยหยินอยู่นี่แหละ
จะขึ้นนั่นน่ะ
หยินจะอยู่ตรงนี้แหละ
จะขึ้นนั่นน่ะ อย่าฟอร์มเยอะครับอย่าฟอร์มเยอะ เออเอาไงดีนะ
ไม่เป็นไรคุณก็ไปกันเลยไม่มีหยินคนเดียวไม่เป็นไรหรอก
ไม่ผมจะเอาคุณไปส่งกระดาษคุณจะคิดอะไรขนาดนั้นผมจะเอาคุณไปส่งคุณกระดาษ
ไม่เป็นไรหยินวิ่งกลับได้มีขาชิวๆอ้าวชิวๆไม่คิดอะไร
งั้นวิ่งหน่อยงั้นวิ่งให้ดูหน่อยครับ อ่ะงั้นวิ่ง
ก็เดี๋ยวค่อยวิ่งก็ยังไม่วิ่งตอนนี้
เก่งเก่งแต่พูดหรือเปล่าครับเก่งแต่พูดปะเนี่ย
อะไรแค่วิ่งเองมันจะยากอะไรเนี่ย
อ่ะก็วิ่งสิ
ไม่วิ่ง
เอา
ไม่ทำไมอ่ะไม่ทำตามคำสั่งอ่ะคุณก็ไปก่อนสิหญิงวิ่งอย่างวิ่งตอนไหนเดี๋ยวหญิงค่อยวิ่ง
ใครสั่งคุณคุณบอกคุณจะวิ่งเองใครไปสั่งคุณนะคุณแยกแยะ
ก็ยังไม่วิ่งก็ยังไม่วิ่งตอนนี้ไง ก็ยังไม่วิ่งตอนนี้ไง
เอา เป็นไรกันละ
เริ่มมีน้ำหู
ไปครับไปเร็ว
ไม่
ๆคืออยากเป็นศพแล้วก็มานั่งแบบ
ไม่ เอะอะก็ศพเอะอะก็ฆ่าเอะอะก็ตี
อุ้ย
เออ
โอ้ แบดไปป่ะพี่
คนอย่างเราอ่ะ ก็อย่างเงี้ยแหละน้อง เราเพเขาไม่นี่อยู่แล้วนะ
ถูกพี่
มีกฎมาเฟียไหมฮะข้อที่7อ่ะ
กฎของมาเฟียข้อที่7อ่ะ
ใช่
หยินฟังไว้นะเพื่อน มันเป็นกฎของมาเฟีย
เนี่ยหมอ เนี่ยครับ ไม่เขาเข้ามาน้อยวะเขาไม่ได้ร้านเลยวะ อ๋อ